ที่วัดพระใหญ่จังหวัดชลบุรีที่ที่เคยสงบสุขกลายเป็นสนามล่าทรัพย์ให้กับโจรที่แฝงตัวเป็นสายหมู่สายบุญย่องเข้ามาตักตวงจากตู้บริจาคแทนที่จะตักบาตรเงินและของหายไปบ่อยๆลูกศิษย์วัดจึงร่วมพลังสวมวิญญาณสายลับแอบซุ่มดูกล้องวงจรปิดเฝ้าจอ พอเห็นชายแปลกหน้าเดินดุ่มๆเข้ามาก้มเก็บเงินใต้ฐานพระสายลับไม่รอช้าบุกเข้าไปล็อกตัวทันที
มึงมาเอากี่ครั้ง
สองพี่
ยอมยอมรับไหมว่าสองครั้ง
ยอมรับครับ
แล้วกูเปิดกล้อง
ครับผมสองครั้งสองครั้ง
ใช่ไหม เออ
จับได้แบบไม่ต้องรอตำรวจแต่แค่สองครั้งเองเหรอพวกพี่ๆลูกศิษย์วัดบอกไม่ใช่แค่สองครั้งนะ
ขึ้นมาพี่แล้วหมามันเห่า ก็เลยเรียกพวกมาช่วยจับ มันรอบนี้ไม่ได้เยอะพี่เพราะเห็นก่อนแต่รอบที่สองก็ได้เยอะมาสามรอบแล้วเป็นสร้อยสร้อยพระเครื่องอะพี่
ครับ
ได้อยู่ประมาณสามสี่ไอ้สี่สิบกว่าเส้นอะ
มาบ่อยๆเหมือนอยากจะสะสมบาปเอาไปทั้งเงินสดและของขลังโอ้ บาปกรรมไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมแต่บาปนั้นพาหัวขโมยไปนอนห้องขังได้แบบค้างคืนสภาพ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ